เอาถ้างั้นผมกราบเท้าขอโทษด้วยฮะ
นี่หัวเท้าอยู่ข้างล่าง
นี่ไม่ใช่หัวนิ้วโป้ตีนเหรอฮะ
จมูก
งั้นนี่ก็ไม่ใช่เล็บตีนนะเนี่ย
ฟันกู
ขอโทษครับพี่ตาผมมองไม่เห็นนะฮะ
เฮ้ยไอ้น้องตาบอดเหรอ
ไม่เชื่อพี่ดูสิครับ
โอ้โหเฮ้ยมืดสนิทเลย นี่บอดตั้งแต่กำเนิดหรือมีอดีต
เรื่องมันสั้นนะ
ยาว
ถ้าพี่อยากรู้ผมจะฟังพี่เล่าสิครับ
เหตุการณ์ไม่น่าเชื่อครับผมขับรถแหกโค้งอะ
โอ้
เศษกระจกกระเด็นเข้าตาครับ
ฟันหน้างัดกับคอนโซลฮะ
คอนโซลพังเลยครับ
ฟันยื่นออกมาเลยเนี่ย
ฟันผมเหยินไอ้เหี้ย กูให้มึงเล่านี่กูจะฟัง
พี่มีเวลาเหรอครับ
กูมีเวลา
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ครับ
เออเออ
ผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ไง
เออดีดีดีถ้าถูกใจเดี๋ยวให้ตังค์กินข้าว
อดีตของผมนี่แหละเป็นรั้วของชาติ
และตำลึงไม่พันมึงเหรอ
ไม่ใช่รั้วบ้าน สรรพนามแทนตัวของทหารคือรั้วของชาติ เพราะทหารคือผู้ปกป้องเขตรั้วอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทย
อ๋อ ใช่ใช่
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองแปดณเนินหนึ่งสี่สองเก้าเขาช่องบกจังหวัดสุรินทร์
อ๋อเมื่อเดือนที่แล้ว
ผมจำได้มิมีวันลืมเลือนผมพาทหารสิบเอ็ดนายออกลาดตระเวนแนวชายแดนเพื่อตรวจตราดูกองกำลังของข้าศึกว่ามันจะมาสอดแหนมหรือเปล่า
สอดแนม
ในระหว่างที่ออกลาดตระเวนอยู่นั่นเองและแล้วเหตุการณ์ที่คาดคิดก็ไม่เกิดขึ้น
นั่น
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้
เฮ้ย มึงคิดเอาสักอย่างหนึ่ง
เท้าซ้ายของผมเหยียบมันเข้าไปแล้ว
อะไรวะ
ขี้ ผมรู้ได้ทันทีว่าเป็นขี้ของข้าศึก
มึงรู้ได้ไง
เพราะมันมีกลิ่นมันแก้วมันต้องเป็นของไอ้พวกแก้วไอ้พวกยวน
เออเออ
ผม ผมชักเท้าซ้ายออกเสียงเท้าขวาดังกลิก
เออ
ผมรู้ได้ทันทีว่าสี่อยู่
ไฮโล
คุณพระช่วยผมเหยียบกับระเบิด
คุณพระช่วย
ผมสั่งให้ทหารทุกนายควักข้าวเปล่าออกมาเพราะเรามีกับระเบิดแล้ว
โธ่มึงนี่กวนส้นตีนจริงคนชิบหายเลยกินข้าวกับระเบิด
ผมเหยียบกับระเบิด
คุณพระช่วย
พระไปบิณฑบาตอยู่แต่เด็กวัดไม่มีความสามารถพอช่วยไม่ได้ครับ
พระหนีออกจากวัดไปแล้ว
ฮะ ยังหลบอยู่ในกุฏนั่นแหละ ไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกันทุกองค์ไปอันนี้นิ้วไหนร้ายก็ตัดมันนิ้วนั้นแต่เผอิญเป็นหลายนิ้วฮะ ต้องตัดมือออกไปเลยดีกว่าพี่ให้เหลือแต่แขนไว้ดีกว่า
เราต่อกำลังปฏิบัติต่อ
ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ศาสนาของเราเสื่อมไป
ใช่
เพราะจิตใจเรายึดมั่นอยู่
แน่นอน
ในพระพุทธองค์
นี่พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เราพูดถึงเรื่องไอ้ที่มันทำไม่ดีอะฮะ
อ๋ออ๋อใช่
เราต้องต้องเบรกเบรกไว้มั่งฮะ
ใช่
เดี๋ยวคนดูจะเสื่อมศรัทธากันไปทั้งหมด
จังหวะดี
เท้าซ้ายของผมเหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบกับระเบิด จิตใจผมนึกแต่ภาวนาภาวนาพุทโธภาวนาพุทโธ
โอ้ยนึกทำไมเรายังหากันไม่เจอเลยบ้าเปล่า
เพราะว่าเอาตัวรอดดีฮะเอาตัวรอดดีผมต้องเอาตัวรอดจากกับระเบิดตรงนั้นให้ได้
อ๋อ ใช่
เมื่อทหารหลบเขาที่กำบังผมพุ่งหล่นระเบิดสุดตัว
อ๋อ
เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
อ๋อ
กึกก้องกัมปนาท
อ๋อ
มันเป็นเสียงสัญญาณแห่งการทำลายล้าง
พอ
พี่อย่าเพิ่งเสร็จนะฮะเดี๋ยวเสร็จพร้อมกัน
อย่า อย่าอ๋อ
พี่อ๋อ
อ๋อ
ผมเจ็บ
โอ้ยโอ้ฟิกลี่ฟิกลี่
พี่ ผมเหยียบกับระเบิดแต่พี่กำลังดูหนังเอ็กอยู่ใช่ไหมเนี่ย
กูใส่อารมณ์ไปกับมึง
พี่ใส่อารมณ์ไม่เหมือนกับมีเหตุร้ายเลยนี่พี่ใส่อารมณ์เหมือนกับพี่เกรงสุดขีดเลยนะ
เอออย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ผมพุ่งลงระเบิดสุดตัวเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทมันเป็นเสียงสัญญาณแห่งการทำลายล้าง เลือดแดงฉานเต็มพื้นพระธรณี
โอ้
สิ้นเสียงระเบิดอนิจจา ผมตกกระจายตื่นผมฝันไหมครับ
กูนี่ไม่น่ามาเจอมึงเลยชิบหาย ไปเจอคนแขนด้วนขาด้วนซะดีกว่า นี่มึงบ้าป่ะมึงฝันไปเหรอ
เหตุการณ์มันต่อเนื่องกันอยู่ถ้าไม่เล่าแต่ต้นพี่จะไม่เข้าใจ
อ๋อมีอีกเหรอ
ผมตกกระจายตื่นขึ้นมากลางดึกที่บ้านผมเองอนิจจาเสียงน้ำในห้องน้ำดัง แต่ไม่ใช่ห้องน้ำบ้านผมเป็นห้องน้ำข้างๆบ้านผมย่องไปเอาตาแนบไปกับร่องไม้แตกคุณพระช่วยผัวเขาจับได้ว่าผมไปแอบดูเมียเขาแก้ผ้าอาบน้ำเข้าไม้ทิ่มตาผมปึ๊กปึ๊กตาผมบอดสองข้างจบฮะ
โอ้ยชิบหายนี่เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมึงแอบดูผู้หญิงแก้ผ้าอาบน้ำมึงนี่คนสตรีในบอด
นี่พี่ไม่สงพี่อย่าเสียน้ำตาให้กับผมเลยครับ
กูจะกระทืบซ้ำมึงด้วย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแหละเรื่องทะเลบอกน่าสงสาร
โถพี่ไม่รู้หรอกทุกวันนี้ผมทนทุกข์ทรมานขนาดไหนตาพิการต้องมาร้องเพลงตะเวนขอทานได้เท่าไหร่ก็ถูกไอ้แก๊งทรชน
อ๋อ
ไอ้แก๊งคองโก้
แก๊งของโก้
แม่ง มันมาเรียกค่าคุ้มครอง ถ้าไม่ให้มันมันก็ตบก็ตีมีเงินเท่าไหร่มันก็เอาไปหมด พี่คิดดูสิครับตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อเข้าใจแล้วมาร้องเพลงหาตังค์กินข้าว
ครับพี่
ไม่ต้องร้องไปหาข้าวกินเลย
ขอบคุณครับ
กูมีช้อน
อย่าลำบากพี่นะฮะ
ทำไมกัน
ถ้าพี่จะช่วยผมจริงๆพี่ช่วยผมอย่างได้ไหมฮะ
ได้
ผมอยากเตะปากพี่แต่ผมมองไม่เห็นนะพี่ช่วยปากมาแทกตีนผมที
โถ่ เฮ้ยใจเย็นไอ้บอด
จะบ้าเหรอ
อืม
โธ่นึกว่าจะให้ตังค์พี่
เอาไปเอาไปร้อยเอาไปร้อยร้อยร้อย
ฮะเออ
รีบกลับไปเลยไม่ต้องร้องเพลง
ผมรบกวนพี่น้อยไปเปล่าฮะ
เออมากไปหรือเปล่า
มันจะดีนะฮะเนี่ย
เออจะดีเหรอ
พี่นี่แบงค์สิบฮะ
อ้าวตาบอดมึงเห็นได้ไง
จมูกผมได้กลิ่นฮะ
แบงค์สิบนี่กินอะไร
สีเหลืองแบงค์สิบกลิ่นสับปะรดครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้แบงค์ร้อยสีแดงกลิ่นสตรอเบอรี่ฮะ
แล้วเนี่ย
อันนี้สีม่วงแบงค์ห้าร้อยกลิ่นน้ำองุ่นครับตกลงพอเอาน้ำองุ่นแล้วกัน
เอ้ยสับปะรดก็พอแล้ว
พี่ให้ผมเถอะครับผมเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเงินแค่ห้าร้อยอย่างพี่ไม่ตายก็หาแทบตายพี่ไปตายเลยครับเดี๋ยวผมหาเอง
หาได้
พี่ให้ผมห้าร้อยผมจะตอบแทนพี่เงินห้าร้อยผมจะไม่เอาไปไหนเลยครับผมจะใช้ให้หมดเลย
เออเยี่ยมเลย
เพื่อให้พี่เกิดความภาคภูมิใจพี่ให้ผมผมกราบพี่ผู้มีใจเมตตากรุณาปราณีโปรดสัตว์ผู้ยากไร้
ใช่ อืม
ถ้าเลิกแล้วกลับคืนขอให้เป็นอัมพาตทั้งครอบครัวนะครับ
เอาไปเลยเงินกองกลางให้แม่งเป็นทั้งคณะ
ขอให้เจริญเจริญดีกว่าครับพี่